สวัสดีผู้ปกครองนะครับ แล้วก็เด็กๆที่น่ารักนะครับ ทุกคนนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ครูทศก็มีกิจกรรมดีๆนะครับ มานำเสนอนะครับ ก็อย่างที่ทราบกันนะครับ คนไทยนะครับ วัฒนธรรมไทยก็มีเรื่องของการไหว้นะครับ การไหว้ก็มีหลายแบบ ซึ่งก็ในคลิปก่อนๆนี้ก็ได้นำเสนอการไหว้ไปหลายรูปแบบแล้วนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับ ก็จะเป็นเรื่องของการกราบพระครับ แล้วเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ในขั้นตอนของการกราบนั้นมีอะไรบ้างครับ ครับสำหรับขั้นตอนในการกราบนะครับ มีขั้นตอนด้วยกันทั้งหมด 3 ขั้นตอนนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ คือท่าอัญชลีนะครับ ก็คือพนมมือไว้ที่ระหว่างอกนะครับ นิ้วเรียงชิดติดกันครับ ส่วนขั้นตอนที่2นะครับ ก็เป็นการยกมือขึ้นไหว้นะครับท่านี้เรียกชื่อท่าว่า วันทาครับ และท่าที่3ก็คือท่าอภิวาทนะครับ ก็คือท่าที่เราก้มกราบไปกับพื้นนะครับสำหรับของผู้ชายและผู้หญิงนะครับ จะมีลักษณะที่แตกต่างกันนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันที่ท้ายคลิปนะครับ ว่าผู้ชายกราบยังไง และผู้หญิงกราบยังไงครับ ตอนนี้นะครับเรามาดูท่าการกราบพระของผู้ชายนะครับ ท่าแรกนะครับท่าอัญชลีนะครับ ให้พนมมือไว้ที่กลางอกครับ นิ้วมือเรียงชิดติดกันนะครับ การนั่งนะครับให้ส้นเท้าตั้งไว้นะครับ พอท่าที่สองนะครับ จะเป็นท่าวันทานะครับ ก็คือยกมือขึ้นไหว้นะครับ ก้มหัวลงเล็กน้อยนะครับ ส่วนท่าที่สามนะครับท่าอภิวาทนะครับ ทอดมือทั้งสองข้างนะครับ พร้อมกันนะครับ ให้มือและแขนราบไปกับพื้นนะครับ คว่ำ มือลงห่างกันนะครับ ให้หน้าผากจรดพื้นครับ กราบทั้งหมด3ครั้งนะครับ ดูครับ อัญชลี วันทา อภิวาท อัญชลี วันทา อภิวาท อัญชลี วันทา อภิวาท เมื่อกราบครบ3ครั้งแล้วนะครับ ให้ยกมือพนมไว้ครับ นี่คือท่ากราบพระของผู้ชายครับ ต่อไปนะครับ เรามาดูท่ากราบพระของผู้หญิงครับ ต่อไปเป็นท่ากราบพระของผู้หญิงนะครับ มาดูที่ท่านั่งนะครับ ท่านั่งของผู้หญิง ส้นเท้าจะราบไปกับพื้นนะครับ มาถึงจังหวะที่จะกราบนะครับท่าอัญชลีพนมมือไว้ที่กลางอกนะครับ นิ้วมือเรียงชิดติดกัน วันทายกมือขึ้นที่หน้าผากนะครับ อภิวาททอดมือทั้งสองข้างลงพร้อมกัน ให้มือและแขนทั้งสองข้างราบกับพื้นนะครับ คว่ำมือห่างกันเล็กน้อย ให้หน้าผากจรดพื้นครับ กราบทั้งหมด3ครั้งนะครับ อัญชลี วันทา อภิวาท อัญชลี วันทา อภิวาท อัญชลี วันทา อภิวาท เมื่อกราบครบ3ครั้ง ยกมือไว้ในท่าไหว้พนมครับ นี่คือท่ากราบพระของผู้หญิงครับ เมื่อสักครู่นะครับ ผู้ปกครองก็ได้ดูคลิปการกราบพระทั้งในแบบของผู้ชายและผู้หญิงนะครับ ก็ให้ผู้ปกครองนะครับนำไปฝึกลูกๆหลานๆที่บ้านนะครับ ให้กราบพระตามขั้นตอนที่ถูกต้องตามขนบธรรมเนียมประเพณีของไทยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ การกราบพระขอจบเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ